เมื่อเร็วๆนี้ห้างแว่นท็อปเจริญ นำโดยนายแพทย์นพวุฒิ ตรีพรชัยศักดิ์ กรรมการบริหาร ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย เดินหน้าจัดกิจกรรมเพื่อสังคมภายใต้โครงการแว่นตาเพื่อน้อง เพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านสายตาให้แก่เด็กๆ โดยนำทีมผู้เชี่ยวชาญและเครื่องมืออันทันสมัยจากห้างแว่นท็อปเจริญ ลงพื้นที่ตรวจวัดสายตา ตรวจรักษาสุขภาพดวงตา และประกอบแว่นใหม่ฟรี ให้แก่น้องๆเยาวชนที่มีปัญหาทางด้านสายตา ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศ โดยในครั้งนี้โครงการได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือน้องๆ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ภายในงานได้รับเกียรติจากนายชวลิต แสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธี และร่วมมอบแว่นตาให้แก่น้องๆอีกด้วย เพราะเราห่วงใยดวงตาของเยาวชนไทย เฉกเช่นดวงตาของลูกหลานเรา แว่นท็อปเจริญ เราจึงปรารถนาให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดวงตาที่ดีเช่นกัน ผู้สนใจสามารถติดตามข่าวสารและรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ facebook.com/topcharoenopticalofficial